สวัสดีครับ อยู่กับผมแซม วิ่งครับ วันนี้เราจะไปเอาหินครับ ไปเอาหินกัน หินหนึ่ง หินหนึ่ง เดี๋ยวรอตาตุงก่อน โอ้ ร้อน บรรยากาศมันช่างร้อนเหลือเกิน ตาตุงหายไปไหนเนี่ย ฮ้อน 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 ปั๊มลมอยู่ครับ โอ้ ไปดูน้ำมันไฮดรอลิกก่อน หมดไหม ยังไม่ได้เช็คดูเลยครับ จะไปเทแล้วน้ำมันหมดทำไงเนี่ย ไฮดรอลิกหมดทำไงเนี่ย โอ้ หมดแล้วนะนี่ ก่อนต้องเติม ต้องเติม ต้องเติม ต้องเติมแล้ว ไฮดรอลิก มันเด้าครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเติมไฮดรอลิกกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกัน โอ้ โอ้
เย็น เย็น วันที่ 16 เด้อ 16
ตุงคุยกับใคร
16 เอ๊ะ เติมน้ำมันครับ ได้เลย
รอไม่ไหวแล้วครับ รอไม่ไหวแล้ว ผมรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆ สิจ้า พ่อกิน
เดี๋ยวๆ หน่อยยาย
<laughs> ตาตุงมาเร่งแล้วครับ ตาตุงเร่งแล้ว พ่อกินยังวะ เดี๋ยวเลี้ยง เดี๋ยวเลี้ยง
โอ้ย บอกว่าอันนั้นบ่กิน
ฮะ บ่กินเหรอ
กิน กินนะ
เอา <laughs> เดี๋ยวเอาตังค์นี้เลี้ยงตาตุงเลยอะ เลี้ยงตาตุง เลี้ยงตาตุง เดี๋ยวนี้แหละ เลี้ยงผมเลี้ยงเลย จัดไป เติมไป500ไปเดี๋ยวเราจะไป ดาวอังคารกันครับ <laughs> เขาอังคาร นี่ครับเราก็ถึงเขาอังคารวันที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ <laughs> ฮะกว่าจะถึง ขับรถ 2-3 ชั่วโมงเลยโอ้รถคันนี้มันวิ่งช้าช้าแต่ตรงไปละ เดี๋ยวนะ อ้าวคันนี้คือจะไปทางนี้ผิดทางแล้วลูกพี่ กลับไปทางนี้วะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้แหละขึ้นตาช่างกันครับ นี่เขาแก่มาแล้ว เสียตุง เฮ้ย เขามีเม็ดสีเขียวเลย
ไป
เอ้ย ทางไหนใส่หินหนึ่งอยู่ใส่
บรู้กัน
เอ้า
เอาเดินหากันแล้ว
เดินหา
ขับรถหาเลย ที่เขาเขียนว่าหินหนึ่ง
อันนี้หินยังวะเนี่ย
นี่ไปตามสายพานเนี่ย
ตามสายพาน
เนี่ยตามนี่ไป
โอ้ ผมไม่ได้มานานแล้วนะ ไม่ได้มานานแล้วไหนเปิดกระจกดูหน่อยสิ
เลี้ยวขวาไป มันจะเขียนว่าหินหนึ่ง
ได้เขียนตรงไหนวะ โอ้
หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆวันนี้หินยังวะ
หินเนี่ยงวะ คือขี้ลายเลยวะ ทั้งหน่อยทั้งใหญ่วะ
อันนี้ว่าหินหนึ่ง
ใส่ เนี่ย
หิน3 4หิน
3 4ตัวเนี่ย เออ
เอาหารถ
พุ่นบ่หินหนึ่งพุ่นบ่ใหญ่ๆพุ่นบ่
ใส่
พุ่นนะ
ไอ้กองกันนะ
นั่นนะแม่นบ่
ใส่
แม่นบ่ พุ่นนะ
ไป
ใส่เขาเขียนหมองไหนว่าหินหนึ่ง
ไปหารถตักก่อน
รถตักไม่มีครับอยู่นี่ครับ
เฮ้ยไปทางโน้นไหม
ฮะ
ไปขึ้น
เอา
หารถตัก
กันเห็นมาทางนี้เนาะ เดี๋ยว ไปหารถตักกันครับ
โอ้
กลับรถก่อน จะตรงนี้ โอ้ยยิงเลย รถตักเขาไปอยู่นี่เว้ยจะใส่บุ๊ ไป อันเนี้ยหินหนึ่งเขาเอิ้นหินหนึ่งบ่
เนี่ยตรงนี้แหละนี่เนี่ยตรงนี้แหละหินหนึ่งเนี่ย
เอาหินหนึ่งก็ต้องหารถตักตัวมันมาอยู่เนาะ
นี่แหละหินหนึ่งไง
เอาจอดล้อบ่
บอไปเลยไปหารถตัก
อ๋อเนี่ย
หินใหญ่มากครับตรงนี้
อ๋อหินหนึ่ง
อันนี้หินหนึ่งเออเนี่ย ทำงาน
รถตักหายถ้าต้องค้นเองเหรอวะเอาจอบที่ล้างรถเลยคุณใส่
เอารถตักพวกนี้จะขั้นดิ
เออ ว่ามีเลย โอ้ยหินคุกตอนแรกอยู่หม่องนี้อู้เป็นภูเขาเลยหายหมดเลยว่ะ
ไหน
เอ้ารถตักหาย ไม่มีรถตักเลยครับแล้วเราจะเอาขึ้นยังไงเนี่ยฮะ
กลับไปคืนเร็ว กลับไปที่เก่า
เหมือน สูตรใดวะ รถตักหาย ผิดทางเขาไปทางนู้น <laughs> เขาลงอยู่ในนี่ บ่มีรถอย่างเลย มั่วไอ้หลีว่ะ
เราวนสองรอบแล้วครับไม่เจอรถ้ตัก
โอ เขาไปเอาทางคุณอุ้ยเป็นคู่ใหญ่แล้ววะ
โอ้อยู่ฟังพูดเหมือน
เขาใหญ่ตำแหน่งแล้วบ่
ย้าย เนี่ย โอ้นี่อยู่นี่เองรถตัก
โอ้ยนี่เขาอยู่นี่ หาตั้งโดนเจ้าก็มาบอกข่อยเว้ยเขาไปไหนมาโดนแล้วแม่ ฮะ
เดี๋ยวจอด
จอดกันบ่
จะลง
จอดนี่นะ
ตามนี่
ไป
จอด ตามด้วยตามมันไปตามไป
ฮะ ตามไปเลยบ่
ตามไปคันนี้เราไปนี่ตามคันใหญ่นี่ไปเลย
คันเนี่ย
ตามไปเลย
จัดไป
อ๋อจัดไปครับมัน
โอ้ใส่หินน้อยแต่ว่า เอ้าเราค่อยจะไปไหนนั่น
อ๋อเราไปทางนี้นะเห็นรถตักอีกคันหนึ่งอยู่
ห้ามขี่กลับขึ้น
กลับคืนที่เดิม นั่นๆรถตักกันไปนู่นแล้วดูเห็นไหม
อ๋อไปพื้นแล้ว
ไปใส่เกียร์หกไปเลย
เกียร์หกเลยบ่
ตามไปจี้ตูดเลยครับ
โอ้เหยียบเลยครับพี่น้อง <laughs> จะพาตะตุงเหยียบโอ้ ไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันครับรถตักเร็วมาก
ต้องบีบแตรเอิญนะมันเนี่ย
อ๋อเอาไปดักหน้ามันเลย
ดักหนาเลยเนาะ
ดักหน้าเลยจอดเลยผมเอาหินหนึ่งครับ
เยอะ เอาอีกหนึ่งครับ <laughs> โอ้เบรกเบรกเบรกลูกพี่ใจเย็นลูกพี่
เราไปบอกกันเลย
ฮะ
ติด
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ใจเย็นลูกพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แซงมันไป
ฮะ
แซงมันไปแซงมันไปนะ
อุ้ยไม่ได้ยินบอกเพิ่นน่ะ
บอ
ฮะ เพิ่นไม่ได้ยินบอก
เบรก
เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว
อ้าว
เอาเจ้าไปใส่นั่น
หายแล้วมันขึ้นไปไหนวะ
ไง ไปเอาหินมา เจ้าเดี๋ยวบ่สนใจลูกค้าเลยปะ เซ็งปะ ไปพอ
โอ้ยยังไง
ไปหาเพื่อนมึง ให้เราตรงจัดการกัน ไม่สนใจผมเลยไหมลูกพี่ไหม สนใจผมเนี่ย โอ้ยเนาะ นี่ครับแกมาละ อูไปใส่นั่น ให้ตาตุงคุยก่อน เอา โอ้มาแล้ว นี่แหละ หินนี่แหละที่เราต้องการ
เฮ้ยแซม
ฮะ
ยกน้ำยัง
ฮะ
ยกน้ำกันยังไม่ปิด
เฮ้ยเดี๋ยวลูกพี่ ขอยกน้ำก่อนฝาท้ายมาปิด เอาตรงนี้แหละ โอ้ ตักนี้กี่คิวเนี่ย สองตักนี่เหลือเฟือครับ จัดหนักเลย เอาไปโอ้ดินหินเปียกด้วยหินเปียกด้วย พอยัง นี่สองตักเหลือเฟือพอแล้วโอ้ยจัดไปสวยๆงามๆขอบคุณครับโอ้ จำแมวเลยครับ มาตะตุ้งโอ้ <laughs> เจ้าเลย ไป โอ้รถหนักเลยนะ ยางเข้าดีป่าวะ น่าตุงทำอะไรอยู่ข้างนอกส้นโซ่ มา ข้าแต่ดูรถ เป็นไง
โอ้ยลืมบอกเลยว่า
มัน
มันบ่ได้งาม
มันออกเลยวะ ไปเรา นี่ครับ จะกลับแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
เนี่ยหินเนี่ยจะเก่ง
หินรถไฟ
หินรถไฟ
คุณทั้งหมด